สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine ค่ะ และนี่คือ Waresine bakery โอเค Waresine bakery คลิปนี้นะคะทรายจะพาทุกคนไปทำเมนู ขนมปังลูกเกด ช่วงนี้อากาศร้อนอย่างที่บอกว่าขนมปัง เมนูขนมปังคือจึ้งและดีเอาละค่ะว่าแต่วิธีทำรายละเอียดต่างๆจะเป็นยังไงนั้นคลิปนี้ไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้ไซนิดนึงกดติดตามแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Waresine เป็นครั้งแรกนะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวไซพาทุกคนไปเข้าห้องครัวค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปมาคุยเทคนิคดีๆกับขนมปังลูกเกดกันเลยค่ะข้ามไปเลยจ้า
เริ่มต้นนะคะสำหรับอัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะว่าแต่ถ้ามีเสียงฝนประปรายหรือเสียงฟ้าร้องขอประทานโทษด้วยนะทุกคนตอนที่อัดเสียงเนี่ย ฝนตกนะจ๊ะเอาละค่ะสำหรับลูกเกดนะคะใส่จะแช่น้ำค่ะเนื่องจากว่าป้องกันลูกเกดเนี่ยดูดซึมน้ำจากแป้งโดทำให้ขนมปังลูกเกดของเราแห้งนะคะดังนั้นจึงจำเป็นต้องเตรียมลูกเกดโดยการแช่น้ำ ให้เขาอิ่มตัวนะจ๊ะเริ่มต้นนะคะใส่จะใส่น้ำตาลเกลือน้ำเปล่าละลายให้เข้ากันค่ะตามด้วยนมสดและไข่ไก่นะคะสำหรับแป้งและของแห้งเนี่ยก็คือยีสต์เนี่ยใส่จะใส่ในโถตีร้อยแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะใส่ก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะก็คือแป้งสาลีกับน้ำตาลไม่ใช่แป้งสาลีกับยีสต์นั่นเองจ้ะ เอาละค่ะพอแป้งเริ่มเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกคนทำการใส่ของเหลวค่ะค่อยๆใส่ลงไปพอเริ่มจับตัวเป็นกลูเตนนะก็ให้ใส่เนยสดค่ะหลักการทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะจ๊ะไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากแต่อย่างใดนะซึ่งเป็นขั้นตอนพื้นฐานนวดไปเรื่อยๆนะจ๊ะจนกว่าแป้งโดของเราเนี่ยจะยืดแล้วเป็นฟิล์มบางๆนั่นเองค่ะแบบนี้ก็พร้อมที่จะนำไปหมักรอบแรกกันละค่ะ เริ่มต้นนะคะทรายจะนำไปหมักในชามอ่างค่ะหรือว่าชามผสมเนี่ยแหละที่ทาเนยขาวบางๆนะคะแล้วก็ส่วนแรกเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาในการหมักเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะจ๊ะทุกคนก็ระยะเวลาของการหมักโดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงประมาณนี้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่นเดิมหลังจากนั้นนะคะทรายจะนำมาตัดก้อนโดค่ะก้อนละประมาณ 50 กรัมนะคะ แล้วก็จะพักโดให้คลายตัวอีก 10-15 นาที นี่คือขั้นตอนที่2นะจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ ก็คือใส่ไส้นั่นแหละนะ พอเราใส่ไส้ลูกเกดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ให้ทุกคนนะคะ หมักโดไว้อีกประมาณ 45-50 นาทีก่อนที่จะนำเข้าอบนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีการเตรียมพิมพ์นะคะ ทาเนยขาวทาไปเลยจัดหนักจัดเต็ม ทาทุกซอกทุกมุมทุกคน เพราะว่าเวลาขนมปังสุกอ่ะ จะได้สุกง่ายๆนั่นเอง มันเกี่ยวกับตอนที่เราแซะออก มันจะแซะออกง่ายนะคะ ก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือวิธีการเตรียมพิมพ์สำหรับขนมปังนะจ๊ะ ค่ะ ตอนนี้ใส่แบ่งก้อนโดเป็นก้อนละ 50 กรัมนะทุกคนนะ เดี๋ยวใส่จะใส่ไส้นะคะ ระหว่างที่จะใส่ไส้เนี่ย เมื่อกี้บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าเราจะพักคลายโดเนี่ยประมาณ 5 ถึง 10 ถึง 15 นาที ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เราจะใส่ไส้กัน ทีนี้เนี่ยไส้ลูกเกดเนี่ยใส่เพิ่มอีกนิดนึงจากที่ใส่ก็ได้นะทุกคนนะ ประมาณ 2-3 ช้อนชาได้เลย เพราะว่าขนมปังเขาจะพองตัว ขยายตัวได้อีกค่ะ ตอนนี้ขนมปังลูกเกดของทรายพร้อมอบแล้วนะจ๊ะทุกคน ก่อนอบนะคะทาด้วยนมค่ะ และหลังอบก็ทาด้วยนมเช่นเดิมเช่นเดียวกัน อบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะทรายอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาที หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะจ๊ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่ทรายบอกว่าทานมสดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสวยงามและความน่ากินของผิวขนมปังด้านหน้านั่นเองจ้ะเมนูนี้ไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วย ชิมหมดไปก่อนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปเจอ เราก็ไปคุยเทคนิคกัน ท้ายคลิปเช่นเดิมจ้า ข้ามไปเลยค่ะ
เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูขนมปังลูกเกด ขนมปังลูกเกดไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ประหนึ่งว่ามันคือขนมปังที่ เป็นขนมปังหวานทำตามได้ง่าย ๆนะคะสำหรับไส้เนี่ย ทุกคนอาจจะไปใส่ แคนเบอรี่ไหม หรือ หมูหย่องก็ได้ ทูน่าสลัดข้าวโพดทำได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัว base ของตัวแป้งขนมปังลูกเกดเนี่ย ดีจึงเลิศนะคะเมนูนี้ที่ทรายไม่ได้ชิมให้ดูอ่ะเพราะว่า <laughs> กินไปหมดแล้ว เนื่องจากว่ามันอร่อย <laughs> ไม่มีอะไรเลย อร่อยเกิน แต่ว่าในสูตรนะคะ หรือว่าตอนที่ทรายทำอ่ะใส่ไส้อ่ะทุกคน คือทรายใส่ไส้น้อยไปนิดนึง อาจจะต้องเพิ่มไส้นะคะ อาจจะตอนแรกอะใส่แค่1ช้อนชาใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนใส่ประมาณ2ช้อนชา หรือว่ามันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กรัม ทีนี้เนี่ยตอนที่ใส่ไส้อะค่ะใส่คลึงเป็นแผ่นกลมๆใช่ไหมจริงๆแล้วเราควรจะ ม้วนพับเข้าหาตัว พับเข้าหาตัวแล้วค่อยๆจับรวบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ขนมปังโลฟอย่างหนึ่งคล้ายๆกับขนมปังแซนด์วิชแล้วไส้มันจะตรงกลางอันนี้ทุกคนไปประยุกต์ใช้เอาเองนะไปประยุกต์ทำเอาเองว่าเราอยากได้แบบไหน ทีนี้เนี่ยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยการหมักขนมปังคือดีมาก แต่ว่าทุกคนคะอย่าลืมนะ ถ้าสมมติว่าการหมักขนมปังของทุกคนอะไปหมักในที่อากาศร้อนก็จริง แต่ว่าทุกคนเอาไปหมักแบบสมมติว่าหน้าบ้านเราก็มีแรปพลาสติกคลุมใช่ไหมคะ แต่มันโดนแสงแดด มันส่งผลอะไร มันส่งผลให้ผิวหน้าของขนมปังเราอะค่ะ ซีดไม่สวย เพราะฉะนั้นหมักในอุณหภูมิห้องปกติอย่างนี้ก็ได้ค่ะทรายอาจจะชอบเอาไปหมักไว้ในเตาอบของทรายแล้วก็ปิด คือไม่ได้เปิดไฟไม่ได้อะไร คือใช้ความร้อนจากเตาอบคือบ้านมันร้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อุณหภูมิในห้องมันร้อนอยู่แล้ว เราก็แค่จับเขายัดเข้าไปอยู่ในเตาอบ คือเพิ่มให้มันเสถียรมากขึ้น ประมาณนี้ นี่ก็คือเทคนิคง่ายๆสำหรับการอบขนมปัง การหมักขนมปัง อย่าไปหมักกับบรรยากาศที่มันโดนแสงแดด แม้กระทั่งแสงอะที่มาจากทางช่องหน้าต่างหรืออะไรเงี้ยทุกคนพยายามเอาผ้าคลุมก็ได้ค่ะ อย่าไปโดนแสงแดดโดยตรง คือแน่เข้าใจละว่าเราอยากจะหมักให้มันได้ระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ แต่เนื่องจากว่าความชื้นที่มันดูดออกไปจากแป้งโดอ่ะมันเลยส่งผลให้พวกน้ำตาลหรือว่ายีสต์หรือว่าไข่ไก่หรือว่านม คือจะมีน้ำตาลในส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมันถูกระเหยออกไป ก็เลยทำให้ผิวหน้าขนมเราเนี่ยจืดซีดไม่สวยนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับ อันนี้ไม่ใช่แค่ขนมปังที่เป็นขนมปังลูกเกดนะ อาจจะเป็นโดนัทหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็หมักที่อุณหภูมิห้องปกติใช้แรปคุม แค่นั้นเลย โอเคไหมเอาละค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบเมนูขนมปังลูกเกดนะคะ ทุกคนไปประยุกต์เมนูไปประยุกต์ไส้กันเอาเองนะพวกไส้ผลไม้อะไรพวกนี้สามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จำกัดตายตัวว่าพอเป็นขนมปังลูกเกดก็ต้องลูกเกดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยทุกคนสามารถคูณ 2 ได้เลยสำหรับกรณีทำขายนะแต่ถ้าทำกินเองเนี่ยสูตรประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ1ส่วนก็คือไข่ไก่1ฟองก็คือโอเคแล้วนะจ๊ะเอาละค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะติดตามทรายในช่องทางต่างๆนะคะ เดี๋ยวทรายแปะลิงก์ description ไว้ให้ละกันนะ เพราะว่าพูดเยอะละ พูดไปหลายเวอร์ชันละ โอเค หรือว่าใครที่อยากจะว่าใครตอนนี้ที่กำลังอยากหาอาชีพเสริมนะคะ สามารถสั่งซื้ออีบุ๊กนะ เป็นเมนู cake book ทั้งหมด 15 สูตรค่ะทรายเขียนเองมีวิดีโอสอนทำด้วยนะคะ ซึ่งจะละเอียดกว่าในช่องทางที่เรากำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าถ้าทรายทำคลิปที่ละเอียดมากเกินไปนะทุกคนจะเลื่อนฟีดของทรายออกไปนะคะแล้วก็จะไปดูส่วนตรงไหนจริง ๆ ไม่ผิดนะคะ จริงๆไม่เอาละค่ะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะอาจจะเวิร์นเวอร์แล้วก็ขายของเยอะไปนิดนึงนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะใครทำแล้วเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกนิดนึงอยากได้ feedback บ้างเช่นเดียวกันโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอยากให้ทรายทำเมนูหน้าเมนูอะไรนะคะคอมเมนต์บอกทรายได้เลยนะจ๊ะ #waresine bakery ก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวทรายจะมาไล่เรียงนะไล่เรียงแล้วก็ทำตามลำดับที่ทุกคนอยากให้ทรายทำเมนูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.